เอาไปมาเออรู้จักแก้ตัวบ้างปรับปรุงนิสัยหน่อยตึ๊บเข้าปั้นช่องหนึ่งต้องเข้าแล้วจังหวะนี้คิวโอเค สวยงามพระรามแปดเอ้ยแอบเสียงแห้งเอาเรื่องแจกสุดซอยเอออะไรมันจะแจกขนาดนั้นโอ้โห พัดมารอเป็นเข่ง ยาวไปถึงพัทลุงแล้วมั้ง อีกเออ เข้าปั้นมาเข้าปั้นเออขอได้ดั่งใจหวังขนาดนี้ไปต่อแน่นอนฮะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Lucky Neko นะครับผมเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God เจ็ดแปดเก้า อีกเช่นเคยเพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับโอม จัดไปห้า bet เตรียมมาเยอะอยู่นะครับกับงบที่เตรียมมาสิบมาละซื้อ สิบยังไม่มาไง โอบาเราบารับโชว์ครับซื้อไปเป็นห้าสิบก่อนนะครับค่อยๆกระดิกค่อยๆเดินนะฮะผมหากำไรมาก่อนแล้วค่อยเอากำไรไปต่อยอดนะครับผมนี่คือทฤษฎีในการเล่นนะครับ ของแถมต้องมาแล้ว เลยไปเฉย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง แมวมา scatter มึงไม่ต้องมาก็ได้นะถ้ามึงมาไม่ครบเนี่ย มาจังเลยแล้วก็ยังไงอะแมวมาอีกเป็นกองทัพเลยเออมาพร้อมรายจ่ายอย่างเงี้ยแหละเขาปั้นมา เข้าปั้นทำไมไม่เขาเขาปั้นอีกแล้วทำพิษอีกแล้ว เออเขาปั้นอีกแล้วก็รอเขาปั้นไปเถอะช่องสองไม่เอาเขาปั้นลงหรือไง เออได้แมวว่าวเรื่องอยู่โอเค ไม่ขาดทุนแล้วมั้งแต่ก็ไม่แน่กูเหลือไม้เดียว เฮ้ยเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วจะเอากำไรไปต่อยอดรอเข้าเนื้อกูไปก่อนเลยครับผม เฮ้ย มาเดี๋ยวไปต่อกันต่อเลยนะครับผมไปต่อเลยช่วงนี้จะลงแมวเยอะหน่อยนะครับผมหารายได้จากแมวค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็จัดกันหนักๆกันไปเลย ไม่ได้ก็พังเข้าไปอัดแม่งเข้าไปอัดแม่งเข้าไปเอาเรื่องหมายแรกเอาเรื่องแล้วเร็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 วแจ็คจะลงอะไรขนาดนั้นครับนะ ซูชิสักก้อนหนึ่งก็แบ่งให้มันหน่อยแจ็คโอ้ มีพูด โอเค มาพร้อมตัวคูณและรายจ่ายอย่างนี้คิง คิงสิครับ เอาเรื่องเขาปั้นเอาเรื่องพัดมา จัดหนักไปแล้วต่อต่อไปคือกำไรของหกไม้สุดท้ายคือกำไร มาเข้าปันช่องสองมึงเริ่มอีกแล้วอาการเดิมๆมึงเริ่มออกอีกแล้ว เออสันดานเดิมๆมาอีกแล้วไอ้ข้าวปั้น เอาเซ่ข้าวปั้นอีกแล้วเออช่องสองข้าวปั้นหายนั่นไงหายอีกแล้ว จะมีกำไรอยู่แล้วข้าวปั้นมาเออรู้จักแก้ตัวบ้างปรับปรุงนิสัยหน่อย อยู่มานานแล้วก็ไม่ช่วยอะไรเลย มีแต่ล้มจมลงล้มจมลง อึ๊บเข้าปั้นช่องหนึ่งต้องเข้าแล้วจังหวะนี้คิวโอเค สวยงามพระรามแปดโอ้ยเข้าปั้นช่องหนึ่งกูจะปังไม่ไหวนะครับผม ถ้าเข้าปั้นลงช่องหนึ่งนี่ปังไม่ไหวนะครับ เอาเด้เอาชีวิตกูมีแต่ข้าวปั้นแล้ว มาอยู่ด้วยได้ข้าวปั้นนะครับไปต่อครับมันยังไม่สุดมันยังไม่สะสมแก่ใจ เอากำไรไปต่อยอดตามทฤษฎีของเราเลยมา จะไปต่อกันเลยครับจะไปต่อกันเลยฮะ เอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งเอาเรื่องแจกสุดซอยเอออะไรมันจะแจกขนาดนั้นโอ้โห พัดมารอเป็นเข่ง ยาวไปถึงพัทลุงแล้วมั้ง จริงเออ เข้าบ้านมาเข้าบ้านเออขอได้ดั่งใจหวังขนาดนี้ไปต่อแน่นอนฮะ <coughs> เอาเดเข้าปั้นยังมาไม่เลิกยังมาไม่เลิกจริงมะโอ้ยเข้าไปเออแจ็คเอ้ย แจ็คเท่มาเป็นแถว ไปล้างไว้ก่อนฮะเรื่องดีๆมันผ่านเข้ามาในชีวิตเดี๋ยวเรื่องแย่ๆมันจะเข้ามานะครับล้างกระดานไปก่อนเอ้าของฟรี ระหว่างล้างกระดานมีของฟรีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วได้เลิกแน่เข้าปั้นมาเอ้ย เอาปั้นคิว อุ้ยเป็นเก่งคิวเป็นไล่ เอาละของฟรีมักจะเงียบอย่างนี้เหรอของฟรีมักจะเงียบ ของฟรีทำไมได้กูก็ไม่ซื้อแล้วนะเอาดิ ก็ไม่ซื้อแล้วนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยอย่างนี้ก็ เออบางทีก็สุดจะทนคนอย่างแมว สุดจะทนคนอย่างแมวข้าวปั้นอีกแล้ว ข้าวปั้นรอเป็นไล่รอเป็น ยาวไปถึงพัทลุงก็ยังไม่เข้า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห ของฟรีเจอกูซื้อไปกูน้ำตาไหลเลยซื้อไปเจ็ดพันห้านะถ้าซื้อนะ ดีนะมันเป็นของฟรี เออมา เอาไงพอดีกว่าไหมครับกำไรก็มีแล้วนะครับ จัดไปปั่นเล่นข้างนอกอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับหมาเด็กคิวมาคิวมา คิวมา คิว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 ก็ยังไม่มาโอ้โหพอดีกว่าครับอย่างนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเออเอาเอาเอาเรื่องไม่มีตัวคูณเลยเฮ้ยเอาเรื่องไหวไหม เอาเรื่องฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมเพลงเจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye